ยางรถไถมือสองเบอร์ สิบสามจุดหก ยี่สิบหก นะคะ ยี่ห้อ Super Stone ผ้าใบหนา แปด ชั้น มีเข้ามาเพิ่ม หนึ่ง คู่นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะสินค้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะคะ สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้ง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ได้เลย ดอกยางเหลือประมาณนี้นะคะ โอเคสวยเลยนะคะ แล้วก็เนื้อยางสดนะคะ ไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วนะคะ อันนี้ให้ดูดอกยางนะเหลือประมาณนี้นะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะคะ ไม่ปะไม่รั่วพร้อมใช้งานเลย ตัวนี้จะเป็นยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ยันมาโควต้าใส่ได้เลย หรือเป็นเบอร์เดียวกันสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ขอปล่อยที่คู่ละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรหาน้ำตาลได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ถ้าจะมารับเองกันที่หน้าร้านน้ำตาลก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปนะคะ ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร แต่ถ้าต้องการให้น้ำตาลจะส่งโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้งว่ารับรหัส หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ได้เลยนะคะ จะส่งให้ทุกวันนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะ